สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสงครามยูเครนรัสเซีย กับข่าวร้อนที่สหรัฐอเมริกา กลับลำอีกครั้ง
หลังจากหยุดส่งอาวุธให้ยูเครนมาหลายสัปดาห์ ตอนนี้อเมริกาประกาศกลับมาสนับสนุนเต็มพิกัด เบื้องหลังการตัดสินใจนี้คืออะไร อาวุธอะไรที่กำลังจะถูกส่งไป และมันจะเปลี่ยนเกมสงครามในสนามรบอย่างไร เราจะพาไปเจาะทุกประเด็นครับ 1. พื้นหลังของการหยุดส่งอาวุธ หลังจากสหรัฐให้การสนับสนุนยูเครนมานานกว่า 2 ปี ตั้งแต่รัสเซียรุกรานในปี 2022 กระทรวงกลาโหมสหรัฐ เริ่มวิตกเรื่องคลังอาวุธของตนเองที่เริ่มลดน้อยลง โดยเฉพาะอาวุธประเภทป้องกันอากาศ เช่น ระบบขีปนาวุธ Patriot ขีปนาวุธ NASAMS ขีปนาวุธ Stinger ระเบิดพิสัยไกล GMLRS จรวด Hellfire และกระสุน 155 มม การหยุดครั้งนี้ไม่ใช่เพราะหมดศรัทธาในยูเครน แต่เพราะต้องรักษาความพร้อมรบของตนเอง และเพื่อกันความเสี่ยงในตะวันออกกลาง จีน เกาหลีเหนือ
2. เบื้องหลังการกลับลำของสหรัฐ ต้นเดือนกรกฎาคม 2025 ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้โทรศัพท์พูดคุยกับโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ หลังการพูดคุย ประธานาธิบดีทรัมป์แถลงชัดเจนว่า เราต้องส่งอาวุธให้ยูเครน โดยเฉพาะอาวุธเชิงป้องกัน เพื่อให้พวกเขาป้องกันตัวเองได้ นี่ถือเป็นการเปลี่ยนท่าทีสำคัญ เพราะก่อนหน้านั้นทรัมป์และทีมความมั่นคง มีท่าทีระวังตัว และไม่อยากให้สหรัฐติดพันสงครามนี้นานเกินไป แหล่งข่าวจากเพนตากอนยังยืนยันว่า มีการประเมินคลังอาวุธใหม่ และพบว่ายังสามารถแบ่งกำลังสำรองส่งให้ยูเครนได้บางส่วน โดยไม่กระทบกับกำลังในภูมิภาคอื่น 3. รายละเอียดอาวุธที่จะถูกส่งไป ถึงแม้สหรัฐยังไม่เปิดเผยจำนวนชัดเจน แต่มีการยืนยันว่าอาวุธเหล่านี้อยู่ในรายการ 1. ระบบ Patriot ป้องกันขีปนาวุธและโดรนจากระยะไกล ยิงได้แม่นกว่า NASAMS 2. Stinger และ AT4 อาวุธต่อต้านอากาศยานและเกราะแบบพกพา 3. NASAMS ระบบป้องกันอากาศพิสัยกลาง ใช้ร่วมกับขีปนาวุธ IAM 120A 4. กระสุน 155 มิลลิเมตร และ GMLRS อาวุธปืนใหญ่ระยะไกลสำหรับโจมตีเป้าหมายลึกในแนวรบ นอกจากนี้ยังอาจมีจรวด Hellfire สำหรับโดรนและเฮลิคอปเตอร์ อุปกรณ์เรดาร์และระบบควบคุมการยิงขั้นสูง
4. ผลกระทบต่อแนวรบยูเครน การกลับมาส่งอาวุธมีผลมาก โดยเฉพาะแนวรบในคาคีฟ เมืองใหญ่ทางตะวันออกที่ถูกโจมตีทางอากาศหนักสุด
ซาโปริเชีย และโดเนตสก์แนวหน้าในสมรภูมิภาคดอนบาส คียิฟ เมืองหลวงที่มีการโจมตีด้วยโดรนทุกสัปดาห์ ระบบป้องกันอากาศเช่น Patriot และ NASAMS จะสามารถสกัดโดรน และขีปนาวุธของรัสเซียได้แม่นยำ ลดการเสียชีวิตของพลเรือนลงได้มาก พลเรือนยูเครนหลายคนให้สัมภาษณ์ว่า เรารู้สึกเหมือนได้หายใจอีกครั้ง เมื่อรู้ว่ายังมีใครไม่ทอดทิ้งเรา 5. ปฏิกิริยาทั่วโลก รัสเซียออกมาแถลงว่าการกระทำนี้ของสหรัฐเป็นการยั่วยุ และขู่ว่าอาจขยายแนวรบได้ จีนยังคงจับตามองใกล้ชิด แต่ยังไม่แสดงท่าที สหภาพยุโรปพอใจที่สหรัฐกลับมาสนับสนุน เพราะช่วยแบ่งเบาภาระที่ยุโรปต้องแบกรับอยู่ นักวิเคราะห์ความมั่นคงมองว่า นี่คือสัญญาณว่าเกมรบกำลังเปลี่ยนอีกครั้ง อาจเป็นจุดพลิกของสงครามก็เป็นได้
6. คำถามและความเสี่ยงที่ยังคงอยู่ แม้จะมีการส่งอาวุธ แต่คำถามยังมีอยู่มาก จะเพียงพอไหมสำหรับแนวรบหลายทิศ สหรัฐจะสามารถรักษาสมดุลระหว่างคลังอาวุธตนเอง กับความช่วยเหลือยูเครนได้หรือไม่ ถ้ารัสเซียใช้ขีปนาวุธเหนือเสียง หรืออาวุธนิวเคลียร์ยุทธวิธีล่ะ ขณะเดียวกัน ยูเครนก็ร้องขอเพิ่มเติมอีกว่า ขอระบบ Patriot อีก 10 ชุด ราคา 15 ล้านดอลลาร์
จะได้หรือไม่ต้องจับตามองต่อไป
สรุปสุดท้าย การกลับมาสนับสนุนของสหรัฐ คือแรงกระตุ้นใหม่ ที่อาจเปลี่ยนแนวโน้มของสงคราม มันไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธ แต่มันคือเรื่องของเจตจำนงที่บอกว่า ยูเครนยังไม่โดดเดี่ยว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม หากคุณชอบวิเคราะห์ข่าวเชิงลึกแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ